จุลินทรีย์คือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กๆเล็กจนแบบตาเปล่าเนี่ยมองไม่เห็นที่เราเห็นมันเพราะอะไรจำนวนมันเยอะๆเราถึงเห็นมันแต่เห็นเป็นสีด้วยไม่เห็นเป็นตัวนะในโลกเนี่ยแบ่งจุลินทรีย์เป็นสามกลุ่ม กลุ่มที่ดี กับกลุ่มไม่ดี และกลุ่มหนึ่งเรียกกลุ่มกลางๆ ไม่ให้คุณไม่ให้โทษนี่อยู่ที่เราเนี่ยจะเอาตัวไหนมาใช้ประโยชน์ จุลินทรีย์ทำไมครับตรึงธาตุอาหารได้ตรึงไนโตรเจน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยที่ที่ส่งเสริมเนี่ยเนื่องจากว่ามันสามารถใช้ตาเปล่าเราเนี่ยบอกได้เลยว่าหนึ่งมีชีวิตหรือตาย อันนี้สำคัญนะครับถ้าตายมันจะใสเหมือนน้ำเลยถ้ามีชีวิตก็มีสี นอกจากรู้มีชีวิตแล้วยังรู้ว่ามันมันโตมันเด็กมันแก่ถ้าสีอ่อนๆเนี่ยมันก็คือยังเด็กอยู่ ถ้าเข้มๆเนี่ยเริ่มแก่แล้วนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยโทนที่มันใกล้กันเนี่ยแต่มันเข้มกว่าหน่อยนึงเนี่ยเรารู้ว่าจำนวนมันเยอะเหมือนแดงก็แดงเข้มๆจุลินทรีย์ทั่วไปกินน้ำตาลคือกากน้ำตาลเนาะปุ๋ยหมักทุกตัวเราสังเกตนะครับมีน้ำตาลเป็นองค์ประกอบแต่สังเคราะห์แสงเนี่ยมันไม่ต้องใช้พลังงานเคมีแต่มันใช้พลังงานแสงเลยเปลี่ยนพลังงานแสงอะมาใช้ได้เลยแล้วก็ใช้ออกซิเจนก็ได้ไม่ใช้ก็ได้มีออกซิเจนก็โตไม่มีก็โตนี่คือข้อดีของมันนะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเดิมเลยเนี่ยใช้ผงชูรส รสเนี่ยเพราะสูตรในต่างประเทศเนี่ยเขาใช้กลูตาเมตอันนี้กลูตาเมตไปซื้อเพียวๆหายากใช่ไหมครับผงชูรสเนี่ยโมโนโซเดียมกลูตาเมตในหลักการนั่นคือใช้โปรตีนกะปิก็โปรตีนน้ำปลาก็โปรตีนไข่ก็โปรตีนก็เลยใช้ไข่ แล้วก็ใช้ไข่เลี้ยง พอไข่แพงปุ๊บก็ต้องคิดใหม่ว่าทำไงให้ถูกลง ทองหลางเนี่ยเป็นพืชตระกูลถั่ว ดั้งเดิมเลยเนี่ยปลูกในสวนทุเรียนมานานละเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านมันไปช่วยให้ทุเรียนโตดีนะครับไม่เป็นโรคไม่เป็นแมลงเนื่องจากตัวมันเนี่ยเป็นพรีไบโอติกนะมันคืออาหารของจุลินทรีย์เหมือนต้นอาหารที่ทำให้จุลินทรีย์โต และเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะครับก็เลยทำให้พืชอื่นๆที่อยู่รอบมันเนี่ยพลอยได้อานิสงส์ไปด้วย นะครับหลังจากทดสอบเอามาเลี้ยงจุลินทรีย์ Rhodobacter capsulatus เนี่ยเราค้นพบว่าเนี่ยมันเป็นอาหารที่ดีเลย ทำให้จุลินทรีย์โตดี หัวเชื้อปกติที่เลี้ยงด้วยไข่เลี้ยงในทองหลางไม่ได้ตัวที่เลี้ยงในทองหลางได้คือ Rhodobacter capsulatus ซึ่งหัวเชื้อนี้สามารถติดต่อรับได้ที่โครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มจังหวัดราชบุรีนะครับ เริ่มจากเอาหัวเชื้อใส่ลงไปก่อนถ้ามากยิ่งเป็นเร็วถ้าน้อยยิ่งเป็นช้านี่เราใช้ตัวมาตรฐานที่มันสูงขึ้นมาหน่อยคือหนึ่งลิตรใบทองหลางเนี่ยสัดส่วนที่เราแนะนำก็คือยี่สิบห้ากรัมต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับวันนี้เราจะทำสี่ลิตรเราก็ใช้หนึ่งร้อยกรัมถ้าเราไม่มีเครื่องชั่งนะครับเราให้เรานับใบเอาหนึ่งร้อยใบเราก็เอาใบที่ฉีกเสร็จแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยกรัมหรือหนึ่งร้อยใบเนี่ยใส่ลงไปใส่ลงไปเสร็จปุ๊บเราก็เติมน้ำ เสร็จแล้วเนี่ยเราไปหาที่ไว้นะครับที่ไว้เนี่ยเนื่องจากว่าตัวเนี้ย ชอบอุณหภูมิเย็นๆนะไม่ชอบร้อนนะครับมันไม่จำเป็นต้องโดนแสงจัดก็โตได้นะครับแล้วก็ไว้ที่โดนแสงบ้างแต่อากาศเย็นสีจะเข้มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมสังเกตงี้ให้สีมันสดใสแล้วกันพอสีถึงปุ๊บเราก็เอาไปใช้ได้หนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดยังไม่อยากใช้ทำไงครับให้เก็บเข้าที่มืดๆเลยที่ไม่ให้โดนแสง ถามเพื่ออะไรพอมันไม่มีแสงปุ๊บกิจกรรมมัน drop ลง มันก็จะคงสภาพนั้นไปได้นานที่สุด อันที่เราทดสอบในคะน้าเนาะก็คือถ้าคะน้าเนี่ยถ้าพ่นเนี่ยใบเขียว ต้นกรอบนี่เราวัดความกรอบเนาะครับทดสอบในต้อยติ่งเนาะต้นการแตกตัวของรากคือเรามีการทดลองนะว่ารากเนี่ยโตขึ้นแก้ปัญหาดินเค็มพอเราใช้สังเคราะห์แสงเนี่ยมันทำให้พืชทนเค็มขึ้นมา หลังจากเราเลี้ยงจุลินทรีย์ได้เนาะได้สีที่ต้องการแล้วนะครับ เราก็ใช้อัตราส่วนเนาะหนึ่งต่อร้อย จุลินทรีย์หนึ่งส่วนร้อยคือน้ำเปล่าร้อยส่วน เสร็จแล้วนะครับเราก็เอานี้ไปพ่นนะครับ อันนี้การใช้ประโยชน์นะครับเวลาเราพ่นเนี่ย ผมแนะนำให้พ่นช่วงเย็นเนื่องจากว่าความร้อนเนี่ยมีผลต่อมันนะครับ พอผ่านช่วงเย็นปุ๊บเนี่ยจุลินทรีย์เนี่ยโอกาสที่จะมีชีวิตอยู่เนี่ยก็จะสูงนะครับหลังจากที่เกษตรกรหลายรายไปทดสอบนะครับช่วงเย็นจะดีกว่าช่วงเช้า คือพ่นได้ทุกส่วนนะครับตั้งแต่เหนือดินขึ้นมานะครับ เนื่องจากพืชผักเนี่ยตอบสนองได้เร็วนะครับเขาเลยใช้กับพืชผักก่อน นะครับแต่ถ้าเกิดไม้ผลก็เห็นชัดนะครับ คือมะม่วงเนี่ยเป็นการฉีดเหนือหัวนะครับ เนื่องจากสังเคราะห์แสงมันปลอดภัยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยไม่ต้องกังวลถ้าเกิดเป็นการใช้สารเคมีการฉีด overhead เหนือหัวเนี่ยถือว่าอันตรายนะครับ นะอันนี้คือประโยชน์ของการใช้ จุลินทรีย์ที่มีความปลอดภัยนะครับ นะครับแล้วก็เนื่องจากว่ามันลดการระบาดของโรคได้เนาะงั้นผลผลิตมันก็ได้เยอะ และต้นทุนมันต่ำที่สำคัญก็คือถ้าเราทำเป็นเนี่ยต้นทุนมันต่ำ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะครับอันนี้คือหลักการหลักๆนะครับของการประยุกต์ให้เกิดประโยชน์นะครับ